ทำแท้งเป็นบาป การทำแท้งเป็นปาณาติบาต การทำแท้งคือการฆ่าสัตว์พรากชีวิต ดังนั้นมึงจะบอกว่าการตั้งครรภ์ไม่กี่สัปดาห์เนี่ยยังไม่นับว่าเป็นชีวิต แล้วกูถามแล้วมึงรู้ได้ยังไงว่าเขาตั้งครรภ์ ถ้าตั้งครรภ์แปลว่ามันได้กระแสคลื่นของหัวใจถูกต้องไหม หรือมันได้กระแสคลื่นของชีวิต มันจึงสามารถตรวจเจอได้ว่ากำลังตั้งครรภ์ นั่นหมายความว่าชีวิตได้ก้าวลงสู่ครรภ์มารดาเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ถ้ามึงรับรู้ว่ามึงท้องแล้วมีเจตนาไปทำแท้ง นั่นเรียกว่าปาณาติบาตคือการฆ่าสัตว์ทันที มึงอย่าหาข้อข้ออ้างให้ความเลวความชั่ว อย่าเอาหลักวิทยาศาสตร์เพราะหลักวิทยาศาสตร์มันไม่ได้เข้าใจเรื่องชีวิต มันคิดว่าตายแล้วศูนย์ มึงต้องดูตามหลักสัจจะความจริงว่าคนในโลกมันตายแล้วศูนย์เหรอ ถ้าตายแล้วศูนย์คนในโลกจะทำดีไปเพื่ออะไรอย่างนั้นก็ทำเลวตามความพอใจของตัวเองไปสิ ถูกต้องหรือเปล่า อย่าเอาความเห็นแก่ตัวของตัวเองเป็นที่ตั้งเพราะตัวเองไม่อยากเลี้ยงแต่เวลามึงเอากันมึงตั้งใจเอากันอย่างเต็มที่ เวลามึงเอากันมึงไม่คิดจะป้องกัน แต่เวลามึงได้กันแล้วมึงมีลูกออกมาแล้วมึงจะมาป้องกันเอาตอนหลัง วัวหายแล้วค่อยล้อมคอกได้กันแล้วค่อยใส่ถุงยางอย่างนี้เหรอ ฮะ สันดาน สติสัมปชัญญะมึงหายไปไหนกันหมด ชีวิตก็คือชีวิต มึงใส่ถุงยางหลังเอาได้เหรอมันป้องกันการมีลูกได้เหรอกูถามหน่อย ฮะ เออมึงต้องป้องกันก่อนเอากันสิ ไม่ใช่มาป้องกันเอาตอนที่มันมีลูกแล้วก็จะไปทำทำแท้ง แล้วก็หาข้ออ้างว่าเลี้ยงไม่ได้มีไม่ได้ห้ามมีเป็นลำบากลำบนไม่ได้ตั้งใจมี มันเป็นความชั่วช้าเลวทรามในการทำลายชีวิตคน มึงอย่ามาอ้างว่ามึงไม่พร้อมทำไมเวลามึงเอากันไม่พูดบ้างหรอว่าไม่พร้อม เหตุปัจจัยของการที่มึงตั้งท้องกันได้จนมีลูกกันมาได้นำไปสู่การทำแท้งต้นเหตุมันเกิดจากที่มึงเนี่ยไม่ยอมป้องกันตั้งแต่ตอนเอากันหรือไม่ยอมมองเห็นตามความเป็นจริง ว่าการมีเพศสัมพันธ์กันมันมีโอกาสจะตั้งครรภ์ได้ แล้วคำถามคือไปทำทำไมตั้งแต่แรกทำไมไม่คิดว่าวันหนึ่งมันมีเพศสัมพันธ์กันมันจะมีลูกได้มึงไม่รู้เลยเหรอ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเรียนหนังสือไม่รู้เลยว่าการมีเพศสัมพันธ์กันมันสามารถมีลูกได้ ตั้งสตินะ ป้องกันก็ท้องได้ไม่มีหรอกป้องกันก็ท้องได้มึงอย่ามาปัญญาอ่อน ป้องกันดีมันจะท้องได้ยังไง ถ้ามึงใส่ถุงมึงกินยาคุม มึงป้องกันทุกอย่างที่จะป้องกันได้ เออ ผู้หญิงไม่ได้ทำแท้งกูไม่ได้ด่าผู้หญิง กูด่าคนที่สั่งให้ไปทำแท้งไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามไปสั่งให้ทำแท้งไม่ว่าจะเป็นผู้ชายจะเป็นผู้หญิง เดินสู่การทำย่อมเป็นปาณาติบาต ถ้ามึงป้องกันแล้วมึงคิดว่ามันจะมีเหตุในการที่จะมีลูกมึงก็ต้องไม่เอากัน ถ้ามึงเอากันนั่นหมายความว่ามึงตัดสินใจว่าวันหนึ่งข้างหน้ามึงจะต้องมีลูกได้ มึงมองเห็นโทษแล้วอ่ะ มึงก็ต้องไม่เอากันสิมันจะได้ไม่ต้องมีลูกหลุดออกมาไง แต่ถ้ามึงบอกว่ามึงคัน มึงอยากเอากันก็ไปทำตามเหตุตามปัจจัยแต่รับผลของการกระทำด้วย ถ้ามึงอยากจะรักสนุกมึงไม่อยากมีลูกไปทำหมันจบ ง่าย ไม่ใช่มาเอากันจนเกิดความสนุกเพลิดเพลินไม่ได้ป้องกันจนมีลูกออกมา มันใช้ไม่ได้ มึงไม่ป้องกันที่ต้นเหตุ มึงไปป้องกันที่ปลายเหตุ แล้วมานั่งทำแท้งคนคนหนึ่งมันเป็นการทำบาป มึงจะเชื่อว่าบาปมีไม่มีมันเป็นเรื่องของมึงแต่มันมีมึงต้องรับผล รับได้ก็รับรับไม่ได้ก็เรื่องของมึง ใครจะไม่เอากัน ก็กูพูดอยู่นี่ไงถ้าจะเอากันมึงก็ต้องรับผลไง มึงอยากจะเอากันมึงก็ต้องรับผิดชอบตัวเองให้ได้รับผิดชอบสังคมให้ได้ รับผิดชอบลูกมึงที่จะเกิดตามมาจากการเอากันของมึงให้ได้ มึงจะไปโยนให้เด็กได้ยังไงเด็กก็ไม่ได้เกี่ยวข้องมึงทำกันอยู่สองคนมึงจะมีสิทธิ์อะไรไปเอาออก ถามเด็กมาแล้วยังว่ามันเต็มใจไหมในการที่มึงจะเอาชีวิตมันออกเนี่ย มันก็ชีวิตมึงก็ชีวิต มันก็มีสิทธิ์มึงก็มีสิทธิ์ แต่มึงไม่มีสิทธิ์ในการบังคับให้เขาไม่มีชีวิต มึงอย่าตัดสินใจเองเขาก็มีสิทธิ์ในการที่จะเกิดมาเป็นคนมึงยังมีสิทธิ์ในการเกิดมาเป็นคนเลยทำไมมึงถึงจะบังคับให้คนอื่นมาไม่มีสิทธิ์ในการเป็นคน มึงมีสิทธิ์อะไรสั่งให้คนตายกูตอบถามกูหน่อย มึงเอาสิทธิ์จากไหนมาสั่งให้ชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยต้องตายไป อย่าไปทำนะการทำแท้งมันใช้ไม่ได้แม้แต่มีความคิดก็เป็นความเลวความชั่ว อย่าไปทำ เด็กมันไม่เป็นมันไม่มีปากพูดมันไม่มีความคิด แต่มันก็เป็นชีวิตที่มันอยากจะเกิดขึ้นมา มันอยากจะมามันอยากจะมีชีวิตเป็นคนมึงรู้ไหมว่าการเกิดเป็นคนมันยากขนาดไหน แต่วันนี้เด็กเนี่ยมาเกิดเป็นคนกับมึง แต่มึงกลับจะปิดเขาด้วยไม่ให้เกิดมาเป็นคนด้วยการทำลายชีวิตเขาด้วยการทำแท้งไม่ให้เขาเกิดมาเป็นคน มึงยังเกิดมาเป็นคนได้เลย เพราะบุญวาสนามึงทำมาดีมึงจึงเกิดเป็นคนได้ แล้วเด็กที่เกิดจากมึงอ่ะเขาไม่อยากมีเขาไม่อยากเขาไม่อยากเกิดเป็นคนเหรอเขาก็อยากเกิดเป็นคนเหมือนกัน แต่มึงดันไปทำลายชีวิตเขา ไปปิดเหตุปัจจัยในการที่ทำให้เขาเกิดเป็นคนขึ้นมาจนเขาไม่ได้เกิดไม่ได้มีโอกาสมาใช้ชีวิตแบบพวกมึง หัดมีสติในการคิดซะบ้างอีผู้ที่บอกว่าทำแท้งแล้วไม่ผิดเนี่ย เป็นไปได้ไม่อยากเกิดมึงถามมาหรือยัง มึงอย่ามาคิดเองแทนชาวบ้านไอ้สันดาน เลิกมีความคิดชั่วๆคิดแทนชาวบ้านเขาสักที มึงอย่ามาคิดแทนเด็กมันว่ามันไม่อยากเกิด คนทุกคนมันอยากเกิดกันเท่านั้นแหละถ้ามันได้เกิดเป็นคนเพราะยังไงมันก็ต้องเกิด ถ้ามึงต้องเกิดระหว่างมึงเกิดเป็นหมากับเกิดเป็นคนมึงจะเลือกเกิดเป็นอะไร ถ้ามึงเป็นมึงได้เกิดมึงต้องเกิดระหว่างการเลือกเกิดเป็นเปรตกับเกิดเป็นคนมึงจะเกิดเป็นอะไร ถ้ามึงต้องเลือกเกิดระหว่างเกิดเป็นสัตว์นรกกับเกิดเป็นคนมึงจะเกิดเป็นอะไร สุดท้ายมึงเกิดมาแล้วมึงก็ต้องเลือกเกิดเป็นคน